สนับสนุนโดย เอส ทู เค เบ็ดลาว รุ่นมันทันใจบริการว่องไว ไปกับพวกเขาต้อง เอส ทู เค เบ็ดลาว มาจังหวะนี้เปิดเกมมาไทยกันที่บุกก่อนเลยบานไหลมาน้อยๆพันธมิตรแตงหนึ่งซาลูดิปูนินบินเซฟออกมาบ่มีหาอย่างบานให้อย่างไรดอซาดิลูนิติดสกัดออกมาอีกบานมาที่พันธมิตรแตงหนึ่งไหลออกมานาตกิซาลูดิปูนินบินเซฟอีกป่า บ่เหนียวล่าได้บ่นี่นะป้า หยาบพร้อมเฮ้ย บ่ให้เหนียวจังไหนก่อนลงเดือนมันกินข้าวบ่ายกับกับแก้เบิ่งภาพซ่าจังหวะนี้ พันธมิตรไหลย่อยๆมานาตกิซาเต็มคอผู้นี้บินเซฟเลยปื้ยน้องห่างๆ เด เค อาร์ แท้ๆจังหวะในลาวได้เตะมุมโยนมาจิ้วบานคุกคิกปีเตอร์ได้มาแก้รถซัดแสกหน้าลงนี้เรียบร้อยเลยบ้า ไผ่จิไปหับได้จอจอใส่เบิดแหงเลยเบิ่งภาพซ้ายจังหวะนี้บานโยนมาตกพื้นมาหนึ่งปีเตอร์ดังไว้แลนสั่นเลยตรงนี้เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ป้า มันก็โหดเถอะวะ เบิ่งภาพใส่มุมหนึ่งตกพื้นมาปีเตอร์แลนสัตว์เต็มคอเลยน่าลงซักยืนงงเลยป้าคือไวเถอะวะ จังหวะนี้ไทยได้บุกคืนพันธมิตรโยนไปบานคุกคิกตกพื้นมาหนึ่งมาที่ธนวุฒิซาลูดิบอมีห่ายังข้ามไปดาวอังคารเลยอุ้ยจะเป็นมันในเกมคู่นี้เว้ย แลกกันจังหวะต่อจังหวะเลยมันนั่นเลยเว้ยเฮ้ย จังหวะนี้ไทยเล่นหน้าโกนเคาะป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเคาะไปเคาะมาเบิ้ลไปที่ปีเตอร์ปีเตอร์ตาได้ปีเตอร์แลนแป๊บหนึ่งปีเตอร์ซันลงนี่ข้ามไปดาวอังคารคือกันบ่มีห่าอย่างอุ้ย บ้าคือมันเดวะสู จังหวะที่ไทยได้สวยอีกแล้วธวัชใสโยนไปนัฐกิจหัวมงลูกนี่บ่มีห่าอย่างออกไปเป็นแมตช์เลย มาอีกแล้วไทยได้ส่วนกลับอีกแล้วบานอยู่ที่ธนกิจธนกิจเบิ้ลไปที่วินัยวินัยเบิ้ลไปพันธมิตรเบิ้ลลงนี่วินัยซัดจอจอบ่มีห่าอย่างอุ้ยจอจอจับเอาสบายมันเบาเกินไป จังหวะนี้บานลาวโยนมายาวๆอาทิตย์แตงเนืองไหลไปที่ดามุดดามุดแลนหน้าตั้งเลยรอจังหวะหนึ่งจึกมาหนึ่งตบแลนดามุดแลนซาลูนี่เรียบร้อยเลยสองประตูต่อศูนย์ป่า กูแกงบอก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 จวดไอ้ในลูกจวด สุดยอดเลยขานเขาทำจังหวะนี้ป้ากองเสียเรามาหน่อยแต่ก็มาเด้อ นั่นถึกใจพ่อใหญ่ไว้ออกมาแท็กเลยแท็กในบาทหนึ่งเมื่อกี้ยังเห็นยืนกอดเสาเถียงอยู่เบิ่งภาพซ่าจังหวะนี้ดามุด จึกรอจังหวะมันหนึ่งตบแลนดามุดแลนซาดลูกนี่ลอดแบนเข้าไปเลยอุ้ยสุดยอดเขือตดหมาเลยลูกเอ้ย บาดซ่ามันซัดอีกบาทหนึ่ง สุดยอด จังหวะนี้ลาวบ่พอสองลูกบ่พอเอาอีกสามลูกโยนมาฟุตบอลซาลูกนี่บอกเข้าอีกเฮ้ยสื่อยังเท่แล้วสื่อฟุตบอลบุรบา กรรมการเป่าบีดเบิดเวลาทีมงานบักหำเลื่อมลาวตบทีมชาติไทยไปสองประตูต่อศูนย์เข้าไปชิงชนะเลิศที่หนึ่งกับมาเลเซียแบบหล่อๆเลย
Bao câu hẹn được người để ta thêm sai lầm hơn, người mang những tiếc nuối ân hận như thế này. Đến khi ta ôm nhau trái ngang, hay muốn quay đầu nhưng đã muộn, chẳng chần chừ ta đã không là ta.